เดตประจำวันที่ สิบเก้า มกราคมค่ะ พี่ลักจะพาทุกคนมาดูโครงการ Management Trainee เข้าใหม่ ซึ่งตอนนี้มีเปิดมากกว่า สิบสาม โครงการด้วยซ้ำที่พี่ลักเอามาแค่ สิบสาม โครงการนี้เป็น สิบสาม โครงการที่มีการวาง position การจ่ายรับรวมที่ สี่สิบเค บวกขึ้นไปค่ะ เริ่มตั้งแต่โครงการแรกเป็นโครงการของสาย Banking ยู โอ บี Associate ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สาย Banking ชอบคนจบอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง คือวิศวะ สอง Finance สาม Accounting สี่ เศรษฐศาสตร์ และ ห้า ก็คือ Marketing ใครที่จบใกล้เคียงสายนี้สามารถสมัครเข้าไปได้ ส่วนใครที่บอกว่าพี่รักหนูจบไม่ตรงสายสมัครได้ไหม พี่รักจะบอกว่าหน้าที่ของเราไม่ใช่การตัดสิทธิ์ตัวเอง แต่คือการยื่นสมัครเข้าไป เขาจะรับหรือไม่รับเราเข้าไปให้เป็นสิทธิ์ขององค์กรอีกครั้งหนึ่งแต่หน้าที่เราคือให้ยื่นสมัครไปทุกที่ที่เราอยากเข้าโอเคไหมสาย banking ข้อดีคือทำงานสบายรายได้ดี แล้วก็ของ ยู โอ บี ก็เป็นที่หนึ่งที่มีการวาง position การเติบโตที่เร็วนะ fast track ได้เร็ว เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ให้สมัครเข้าไป โดย process กระบวนการคัดเลือกค่ะ ถ้าผ่านรอบของโปรไฟล์ จะได้ทำข้อสอบ เอช เอส แอล ค่ะ พ่วงกับวิดีโอ interview ซึ่งใครที่จะไปเองสามารถใช้จากเส้นหนังสือนะคะ ไปเตรียมความพร้อมเองได้ ส่วนใครจะ all in ก็เรียนสอนสดเท่านั้น หลังจากผ่านแล้วจะได้ทำ panel interview ค่ะทุกคน ซึ่งไม่แน่ใจว่าปีนี้เขาจะ conduct panel ปกติคือการสัมภาษณ์หนึ่งก็คือสัมภาษณ์ผ่านการสัมภาษณ์หลายคนหรือ สอง คือการสัมภาษณ์ด้วยการทำงานกลุ่มแล้วก็สัมภาษณ์เดี่ยวด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูค่ะว่าปีนี้ U ของ ยู โอ บี จะคัดเลือกแบบไหน เพราะปกติแล้วส่วนใหญ่จะจัดอาจจะมีการคัดเลือกแบบ panel ทำหลายอย่างทำงานกลุ่มค่ะ แล้วก็สัมภาษณ์ แล้วก็จะไป final interview อีกครั้งหนึ่งแต่ปีนี้ไม่แน่ใจนะ process ที่เขาเขียนไว้ มีแค่เรื่องของการทำข้อสอบในรอบแรกและด่านที่ สอง ก็คือ panel interview โอเคไหมนี่คือข้อ หนึ่ง ของ ยู โอ บี ตัวที่ สอง ค่ะ พี เอ็ม พี Hashtag รุ่นที่ สาม ค่ะ ของตัว Line Man วงในค่ะ ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าเขาปั้นเพื่อเป็น Product Manager ซึ่งดูแอปพลิเคชันของ iMan พูดชัดไม่ได้ เพราะว่านี่คือ TikTok นะ ของ iMan เป็นแอปของ iMan ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าใครที่อยากจะใช้ความคิด Create Innovation ของเราไปต่อยอดพัฒนาสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มี User หลายล้านคนที่ใช้งานก็พลาดโอกาสนี้ไม่ได้ ที่นี่เป็นที่หนึ่งที่พี่ลักเชียร์มากๆ เพราะกระบวนการ process การคัดเลือกค่อนข้างที่จะคัดคนมีของ เริ่มจากรอบที่ถ้าเราผ่านรอบของการทำข้อสอบ ข้อสอบที่นี่พี่ลักจำไม่ได้ว่าให้กี่ข้อแต่ให้เวลาในการทำแค่ สิบห้า นาที แน่นอน conduct ข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษ ทีนี้ถ้าผ่านค่ะจะได้ทำส่วนที่ สอง ก็คือการทำเคส เคสเดี่ยวที่นี่ต้องทำสามเคสด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปพี่ลักจะบอกนะ คุณต้องเป็นคนมีของ คุณต้องเป็นคนฝึก logic การคิดวิเคราะห์และฉายแววทุกมิติให้เขาได้เห็นว่าเราเป็นคนมีของให้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้หลายคนก็จะมาถามพี่ลักพี่ลักหนูจบไม่ตรงสาย อันนี้ไม่เกี่ยวนะ จริง ๆ แล้วความคิดนะคะ innovation innovative คุณไม่ต้องจบตรงสาย เพราะทุกคนมีมันอยู่แล้วในตัว คุณแค่ไม่รู้เทคนิคและวิธีการนำส่ง ซึ่งถ้าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม ก็แนะนำว่าให้เรียนเป็น private class seven day exclusive เท่านั้น โอเคไหมอ่ะทีนี้กระบวนการคัดเลือกจากนั้นถ้าผ่านค่ะจะมีการพี่รักไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารุ่นของปีนี้เขาไม่ได้เขียนบอกไว้ process ข้างใน ซึ่งปกติควรจะมีการนะคะทำงานกลุ่มแล้วก็สัมภาษณ์ต่อ ซึ่งก็รอดูไปพร้อมกันค่ะว่าปีนี้เขาจะ process ยังไงบ้าง MT แต่ละปีอาจจะมีการเปลี่ยนกระบวนการและ process การคัดเลือก ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าจริง ๆ แล้ว ถ้าเรารู้ว่าการคัดเลือก MT ถ้าเรามีของอยู่แล้ว จะคัดเลือกอันไหนมันมีไม่เกิน สี่ process ค่ะ หนึ่ง คือการสอบออนไลน์ assessment สอง รอบ เอช อาร์ interview ค่ะ สาม คือ assessment ทำงานกลุ่มทำงานเดี่ยวและสุดท้าย คือ final interview ไม่มีที่ไหนดีกว่านี้ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าทุกที่เป็นแบบนี้ แต่แค่บางที่ทำแค่ สอง อย่างบางที่ทำสามอย่างบางที่ทำครบทั้ง สี่ อย่างเลยเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าถ้าเรามีของต่อให้คัดอะไรมาเราจะไม่กังวล ล่าสุดมีคนมาเรียน private class กับพี่ลัก seven day เขาบอกมาเรียนแล้วผิดจากที่เขาคาดไว้ เขาคิดว่าพี่ลักจะมา conduct เป็นโครงการว่าต้องตอบแบบนี้ถามอันนี้ไม่ใช่นะทุกคน skill ที่เราเรียนมันคือสิ่งที่เอาไปใช้ในโครงการได้ด้วยและเอาไปใช้ตลอดชีวิต เช่น leadership skill ค่ะ คุณต้องตีค่าให้ออกว่ากรรมการกำลังตามหา leadership skill อะไร เพราะต่อให้คุณเปลี่ยน MT ไปทั่วไทยคุณจะสามารถใช้สิ่งนี้ได้อยู่ดี และมันเอาไปใช้ตอนอยู่ในงานในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตได้ด้วย เพราะพี่เล็กจะบอกว่ามันไม่ใช่เรียนเพื่อ fix แต่มันคือเรียนเพื่อต่อให้เปลี่ยนโจทย์ไปร้อยแปดพันเก้ายังไง คุณก็จะตอบมันได้อยู่ดี ส่วนที่ สอง ส่วนของการทำวิเคราะห์เคสเดี่ยวเคสกลุ่ม ถ้าหากคุณรู้วิธีการนำส่ง ต่อให้คุณไม่ได้จบตรงสายมันก็ไม่ใช่ประเด็นอยู่ดี และสัมภาษณ์เช้าสายบ่ายเย็น ถ้าคุณเป็นคนมีของมันจะไม่มีผลเลยนะทุกคน เพราะพี่เล็กจะบอกว่าถ้าเรารู้วิธีฉายแววฉายแสงการจะเป็นคนโดดเด่นและเข้าไปอยู่ใน MT จริง ๆ มันไม่ยากเลย แต่เราต้องรู้เทคนิค ทีนี้รอบสุดท้าย Final Interview จริง ๆ ก็ไม่ต่างจากการสัมภาษณ์รอบ เอช อาร์ คุณต้องฝึกดึงนะคะ leadership ในตัวออกมานำส่ง ซึ่งเราจะมีการ role assessment การสัมภาษณ์ด้วยในคอร์สเรียน เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าใครจะ all in ไปที่นี่ก็แนะนำให้เรียนเป็น seven day โอเคไหมอ่ะทีนี้จบกระบวนการของตัว พี เอ็ม พี นะก็จะมีประมาณนี้ ไปต่อค่ะ MT ที่ สาม ค่ะ เป็นของไทย Union Associate ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเขารับทั้งหมด ห้า สายงานด้วยกัน และตอนนี้คนที่ผ่านรอบโปรไฟล์ก็ได้ทำข้อสอบแล้ว และบางคนก็ได้รับเมล regret เลยด้วยว่าสอบตก เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าการทำข้อสอบข้อสอบมีแค่ ยี่สิบสอง ข้อให้เวลา สามสิบหก นาที ซึ่งจริงๆคือ สามสิบ นาทีนะ พี่เล็กจะบอกว่าทำไมเราถึงปล่อยให้ข้อสอบแค่ ยี่สิบ ข้อ มันมาทำให้ชีวิตเราไม่ได้ไปต่อ การทำข้อสอบต้องเกิดขึ้นก่อน ถ้าเราจะฝึกสอบเองสามารถฝึกเองจากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อชุดนี้ เอาไปฝึกเองได้เลยในขณะที่ถ้าใครจะ all in นะ แบบเรียนวันเดียวแค่ข้อสอบพี่ลักก็สามารถเรียนเป็นแบบ one day ได้พี่ลักจะบอกว่าข้อสอบจริงๆ ข้อสอบ Management Trainee ทุกโครงการมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ในข้อที่เขาให้มาจะมีข้อยากไม่กี่ข้อ เช่น มีข้อยากอยู่สี่ข้อ มีข้อยากอยู่สามข้อ แต่ถ้าข้ออื่นๆความยากของมันคือการต้องบริหารเวลา คุณตกใจคุณลกคุณประหม่าเพราะคุณเจอโจทย์ครั้งแรกเลยทำให้เราตอบสอบตก เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าถ้าเราเคยฝึกทำข้อสอบไว้ก่อน พอไปเจอจริง เราจะสามารถตอบได้เร็วขึ้น โดยใครที่ซื้อแบบฝึกไปแล้ววิธีการใช้ที่ถูกต้องคือคุณต้องจับเวลาในการทำข้อสอบหลายคนทำไปทีละข้อไม่จับเวลา แล้วบอกว่าข้อสอบง่ายมันไม่ได้ง่ายทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะจริงๆแล้วถ้าถูกเร่งรัดด้วยเวลานะหนึ่งข้อของโจทย์ที่เขาให้มา คุณต้องคำนวณ x y z แต่ใช้เวลาแค่หนึ่งนาที พี่ลักจะบอกว่าพวกเราไม่ได้ใช้มันนานมากแล้วบางคนใช้หนึ่งข้อนะห้านาทีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นข้อสอบมันไม่ได้ยากจนเกินไป แต่ปัญหาคือพอเราไม่เคยฝึกไปก่อน เราทำไม่ทัน เราโลกเราประมาทและปล่อยให้เราทำนะ มันก็เลยทำให้พอไปจริงๆ ก็เลยตกเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใครจะ all in จริงๆ เซเว่น day จะมีการฝึกทำข้อสอบ สอง วันด้วยกัน ซึ่งครอบคลุมข้อสอบทั่วไทยแล้ว แล้วก็ advance กว่าแบบฝึกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปนะฝึกดีๆอ่ะไปต่อของไทยยูเนียนจะมีการให้ทำอะไรบ้างพี่ลักมี เอช อาร์ มีฝึกวิเคราะห์เคส มีการให้วิเคราะห์เคสเหมือนกันนะเคสเดี่ยวที่นี่มี แล้วก็มีการทำงานกลุ่มแล้วก็ final ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าของไทยยูเนียนไม่แน่ใจว่าปีนี้กระบวนการ process จะคล้ายๆแบบของปีที่แล้วไหมแต่แน่นอนว่ายังไงก็คิดว่าจะยังคงมีเคสเดี่ยวเหมือนเดิมโอเคไหมอ่ะไปต่อถ้าผ่านไปไหนอีก ข้อ สี่ ค่ะ โครงการ Management Trainee ของตัว ที ที บี บ้าง ที ที บี ค่ะ เป็นของ Banking เนอะเป็นทหารไทยธนชาต ซึ่งปีนี้กลับมาใหม่เป็นปีแรกรุ่นแรกนะ ที่เปิดรับสาย Business แล้วก็ Tech ที่รักไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะคะ ประมาณเหมือนจะเป็นเดือนกุมภาถ้าพี่รักจำไม่ผิดกุมภาหรือปลายเดือนมกรานะ เขาจะมีการพูดการ Open House ของที่นี่ พี่รักแนะนำว่าใครสนใจให้ไปลงทะเบียนเพื่อเข้าไปฟัง เพราะนี่คือปีแรก เพราะเป็นปีแรกเมื่อไหร่ทุกคนหนึ่งก็คือว่าพี่รักจะบอกสาย Business กับ Tech ที่ไหนที่มีแบบนี้นะ ปกติ Business กับ Tech เขาจ่ายกัน ห้าสิบเค บวก เช่นอะไรบ้างโครงการ Management Trainee ของ True Next Gen ก็มี Business Tech จ่าย ห้าสิบเค บวก โครงการ Management Trainee ของ เอ ไอ เอส The Master ก็ยอมจ่าย ห้าสิบ บวกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่า ที ที บี ปีนี้เปิด Business กับ Tech เป็นครั้งแรก ซึ่งจริงๆ Banking จะวางการจ่ายที่ประมาณ สี่สิบเค ไม่เกิน หรือบางทีเกินไปหน่อยๆ สี่สิบห้าเค เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าอันเนี้ยต้องไปดูนะ เพราะนะคะในรอบรุ่นของปี สองพันยี่สิบสี่ เขาไม่ได้ยอมจ่ายขนาดนั้น เพราะเป็น MT ปกติทั่วไป แต่พอปีนี้แยกเป็น Business กับ Tech อันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วนะ ต้องไปรอฟังแล้วคุยกับเขาอีกทีหนึ่งอันนี้คือข้อ สี่ ไปต่อข้อ ห้า ข้อ ห้า ค่ะ เป็นของตัว เอส ซี จี Graduate เอส ซี จี Graduate เป็น MT ที่ปีนี้เพิ่งเปิดปีแรก ปกติทุกปี เอส ซี จี จะเปิดรับสายเซลล์ แน่นอน conduct แต่ละอย่างเป็นไทย แต่พอปีนี้เปิดรับทุกสายงาน แปลว่าอะไร แปลว่ากระบวนการ process น่าจะคัดเลือกแบบเต็ม steam รับเป็นรุ่นแบบหนึ่งน่าจะ ยี่สิบถึงสี่สิบ คนยกตัวอย่างนะ ซึ่งพี่รักจะบอกว่าถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครเข้าไปได้โดยเขาขอข้อ สี่ กับข้อ ห้า เนี่ยขอเกรด สามจุดศูนย์ศูนย์ บวกนะ แล้วก็ข้อ ห้า เนี่ยเขาขอ TOEIC หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ ปกตินะ หกร้อย เนี่ยเขาจะสัมภาษณ์ภาษาไทย MT ที่ไหนที่ขอ TOEIC แค่ห้าแค่หกร้อยเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์เป็นภาษาไทย แต่ MT ไหนที่ขอ TOEIC ประมาณ แปดร้อย ค่ะ สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ โอเคไหมอ่ะ นี่คือนะคะของ เอส ซี จี ไปดูไปสมัครกันได้ถ้าสนใจ ข้อ หก A-Beam Consulting ค่ะ เป็นบริษัท Consulting Firm ซึ่งตอนนี้เขากำลังรับสมัครและ process การคัดเลือกอยู่นะ ก็เป็นบอหนึ่งที่หลายคนบอกว่าอยากจะทำด้านของตัว Consult พี่รักอยากจะทำกับบอใหญ่ อยากจะดูระบบเรื่อง ไอ ที อ่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่สามารถสมัครเข้าไปได้ จบอะไรก็สมัครได้นะ ข้อที่ เจ็ด Tisco ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งยันของสาย Banking มีเปิดรับ สอง สาย หนึ่ง ก็คือนะคะเป็น Executive Trainee อันที่ สอง ก็คือ ออกแนวสาย strategy คือกลยุทธ์ เพราะฉะนั้นมันมีเปิดรับ สอง สายทิสโก้วางการจ่ายที่ประมาณ สี่สิบเค บวก แล้วก็รับคนจบโทเท่านั้น ข้อที่ แปด จี ที โอ ของ Ingredient พี่ลักจะบอกของที่เนี่ยกำลังน่าจะปั้นเพื่อเป็น manager เพื่อดูแลโปรเจกต์หรือแผนงาน โดยจะมี สอง สาย สอง สาขา หนึ่ง คือระยอง สอง คือกาฬสินธุ์นะ ซึ่งเขาวางการจ่ายชัดเจนค่ะ ห้าสิบถึงหกสิบเค กระบวนการ process การคัดเลือกเน้น conduct การสัมภาษณ์เป็นหลักประมาณ สอง รอบ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะสามารถสมัครเข้าไปเลยแต่เห็นว่าคุณต้องสามารถไปอยู่ต่างจังหวัดได้ เพราะว่าที่นี่คือระยองกับกาฬสินธุ์และจริงๆ บริษัทเป็นบอ Global International นะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าข้างในตอนสัมภาษณ์ก็เป็นภาษาอังกฤษอ่ะและผสมภาษาไทยนะอ่ะข้อดีนะมีผสมภาษาไทยด้วยนะคะอ่ะไปต่อข้อ เก้า ค่ะ พี ดับเบิลยู ซี ดี ยู เอช Graduate Program ค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะ ซึ่งปีนี้เขามารับแล้วก็เห็นว่าเป็นสายเกี่ยวกับ Finance เนาะใครที่จบใกล้เคียงกับสายนี้ก็สามารถสมัครเข้าไปได้ ข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ เป็นโครงการ Management Trainee ของ Gulf Associate เป็นการรับรวมค่ะ จบอะไรก็สมัครเข้าไป เพราะว่าสุดท้ายข้างใน จะต้องไป relocate ใกล้เคียงกับสายงานที่เขาเปิดรับอยู่ดีค่ะ สิบเอ็ด ค่ะ Schneider ค่ะ Schneider Sustainability กับอีกอันนึงคือ Schneider แล้วก็ Graduate Program รับทุกสายงานแต่เขาเปิดแยกอันข้างบนขึ้นมา เพราะว่าเขาวางการจ่ายที่สูงกว่าตัวตัว Sustainability เนี่ยวางการจ่ายที่ไม่เกิน หกสิบเค ส่วนอันข้างล่างธรรมดาปกติคือ ห้าสิบเค บวก ซึ่งจริงๆ จบสายไหนก็สมัครได้ โอเคไหมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ให้รีบสมัครเข้าไปเพราะเขาน่าจะใกล้ปิดรับสมัครแล้ว สิบสอง MT ของตัวเครือ ซี พี ซี พี เอฟ Makro Lotus ซี พี โอ ค่ะ MT ของเครือ ซี พี วางการจ่ายฐานเงินเดือนที่ไม่สูงมาก สัญญาเป็น contract หก เดือน แล้วก็ถ้าผ่านเข้าไปได้รับรวมก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเค ถ้าเป็น Makro Lotus นะ แต่ถ้าเป็น ซี พี โอ เหมือนจะได้ สี่สิบเค บวกอยู่แต่ ซี พี โอ จะถ้าจำไม่ผิด ซี พี โอ เป็นสัญญาประจำนะ ให้ไปเช็คอีกทีนึงว่าเขาเปลี่ยนแปลงหรือยังนะ ไปต่อข้อที่ สิบสาม ค่ะ Store Trainee ของเซ็นทรัล Store Trainee ของเซ็นทรัลเป็น MT ที่ปั้นเพื่อเป็น Manager Store Manager Store ใหญ่ ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่าถ้าใครสนใจก็สามารถสมัครเข้าไปได้ เพราะว่าเซ็นทรัลส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นงาน Operation เขา conduct หรือสัมภาษณ์เป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นถ้าไม่เก่งอิงไปที่ไหนได้บ้างพี่ลักข้อ หนึ่ง ก็คือข้อ สิบสาม นี่แหละ Store Trainee ของเซ็นทรัลไม่เก่งอิงสมัครได้น่าจะสัมภาษณ์ไทย ข้อ สี่ ที ที บี ก็น่าจะสัมภาษณ์ไทยและและก็ ห้า ข้อ ห้า ที่เป็น เอส ซี จี Graduate เนี่ยก็น่าจะสัมภาษณ์ไทย เพราะฉะนั้นมี สาม โครงการนี้ที่น่าจะ conduct เป็นไทยและ สี่ คือเครือ ซี พี เครือ ซี พี conduct เป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้น สี่ โครงการนี้ไทย ส่วนที่อื่นๆ บางที่สัมภาษณ์ไทยผสมอิงเช่น พี เอ็ม พี มีสัมภาษณ์ผสมไทยค่ะ A-BIM นะคะสัมภาษณ์ผสมไทยค่ะที่ไหนอีกของ จี ที โอ ก็สัมภาษณ์ผสมไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แนะนำว่าควรจะเตรียมภาษาอังกฤษไปเนาะผสมไทยมันคือก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้เราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษตอนไหนหรือพูดไทยตอนไหน เพราะฉะนั้นให้เตรียมไปอยู่แล้ว นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ MT ที่กำลังเปิดรับสมัคร ส่วน MT ไหนที่กำลังจะกลับเข้ามาค่ะ หนึ่ง คือ ยู เอ็ม ซี ค่ะ ปั้นเพื่อเป็น Store Manager สอง คือ True Next Gen ค่ะ ซึ่งวางการจ่ายข้อ หนึ่ง ข้อ สอง คือ ห้าสิบเค บวก ข้อที่ สาม Beta Grow ก็วางการจ่าย ห้าสิบเค บวก Beta Grow เป็นฝั่งตรงข้ามของเครือ ซี พี แต่เบทาโกรจ่ายฐานที่สูงพอสมควรค่ะ และเขายอมจ่าย ห้าสิบเค บวกนะ เพราะฉะนั้นเบทาโกรจ่ายฐานมากกว่าเครือ ซี พี สองเท่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใครจะไปนะ ถ้าปีนี้เขาเปิดรับ ถ้า สอง สายนี้มันใกล้เคียงกันเบทาโกรก็จ่ายให้เราทดงดงามกว่ามาก เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องของ position เงินเดือนอ่ะก็ดูดีๆ ข้อสี่ออร่าเดี๋ยวจะกลับมาค่ะ เป็นสถาบันความงาม ห้า ยู อาร์ Next บริษัทขนม หก ก็คือ Generali ค่ะ ซึ่งเป็นสายประกันวางการจ่ายสูงสุดไม่เกิน แปดสิบเค เจ็ด Nestle ค่ะ Nestle เดี๋ยวจะกลับเข้ามา ปกติจะเป็น ที พี ของวิศวะ แต่ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมาไหม แปด คือ เค ที ซี ของสาย Banking เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี้ยแปดโครงการจะกลับเข้ามา แล้วก็อะไรอีกบ้างพี่ลักกำลังคัดเลือกตอนนี้ ที เค Graduate Program ของ ต๊อก ตอก วางการจ่าย ห้าสิบเค บวกก็กำลัง process การคัดเลือกนะ รอบ เอช อาร์ Interview อยู่ สอง ก็คือ Hilti Global ที่เพิ่งจะปิดรับสมัครไป เป็นบอ Global นะคะ ที่จะต้องทำงานในไทยแล้วก็ต่างประเทศทำเกี่ยวกับจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง ซึ่ง MT ข้างในต้อง rotate หลายที่หลายสายทั้งไทยและต่างประเทศกำลังคัดเลือก เอช อาร์ กันอยู่ สาม คือ เอ บี Beam Consulting ก็กำลัง เอช อาร์ Interview กัน สี่ ไทยยูเนียนกำลังทำข้อสอบ ซึ่งนะคะมีอันนึงที่หลุด track ไปคือ Lalamove Lalamove เขารับคนที่ได้ภาษาจีนเท่านั้นเพื่อไป process ต่อ ช่วงเดือนธันวาค่ะ เขากำลังนัดเรื่องของการทำ เอช อาร์ Interview กัน ซึ่งตอนนี้เดือนมกราพี่ลักหลุด track ไปแล้วเพราะว่าไม่มีใครจบภาษาจีนที่จะมาเรียนแล้วก็ไปที่นี่ เพราะฉะนั้นน้องคนไหนที่นะมีข่าวอัปเดตล่าสุดของ Lalamove ก็สามารถแจ้งนะกับพี่ลักได้ เพราะว่าบางทีพี่ลักก็เป็นกระบอกเสียงให้กับหลายๆคนที่นะคะอยากจะรู้ข่าวสารเกี่ยวกับ Management Trainee เนาะถ้าใครไป process ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ เดี๋ยวพี่ลักปลอดแจ้งเพื่อนๆให้อ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลโครงการ Management Trainee Update ค่ะ ตอนนี้ สิบสี่จุดสองเจ็ด พี่ลักเหลือเวลาอีกนิดหน่อยใครจะปรึกษาโครงการ MT อื่นใดนะ ปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราส่วนใครจะเตรียมพร้อมเข้าโครงการด้วยตัวเอง หนึ่ง ค่ะ แบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อจำเป็น สอง คือตัวหนังสือ Young Blood จำเป็นเพื่อเตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์ แต่ถ้าเราบอกว่าพี่ลักขอ advance ขึ้นก็จะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์แบบ combo set ตอนนี้มี special price อยู่คุณสามารถเรียนออนไลน์ได้เลย ซึ่งที่รักจะบอกนะเลเวลอ่ะหนังสือได้รู้น้อยกว่ามาก คอร์สเรียนออนไลน์ได้เพิ่มขึ้นมาหน่อย แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือคลาสสอนสดเพราะว่าอะไรคุณได้ Active Real Time ความเก่งมันจะเกิดจากการฝึกฝนไหวพริบเมื่อฝึกไว้ดีแล้วตอนอยู่หน้างาน เราจะมั่นใจอยู่ในระดับแววตาทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะ all in นะ ลงทุนครั้งเดียวค่ะ สามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีพและเมื่อคุณเข้า MT ได้ เราจะได้ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเค ไปตลอดเลยนี่คือสิ่งที่นะมันต่างกันนะ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย เรามีโอกาสแค่ สอง ปีในการเตรียมความพร้อมเข้า MT ถ้าวันนี้เราไม่ all in เวลามันผ่านพ้นไปพี่ลักจะบอกนะ การเป็น first jobber ทั่วไปมันทุกข์ทรมานกว่ามาก ข้อ หนึ่ง ได้เงินเดือนน้อย ข้อที่ สอง value หรือคุณค่าเราไม่ค่อยได้ทำอะไรที่มันเป็นงานที่ใหญ่ เราเลยไม่โต เพราะฉะนั้นการเป็น MT คือทำงานใหญ่ทำงานยากทำให้เราต้องฝึกเขย่งไปในจุดที่สูงขึ้น ไปเห็นผู้บริหารว่าเขาทำงานยังไง นั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตแล้วก้าวหน้าได้เร็ว ไม่ว่าโอกาสข้างหน้าจะไปเป็นผู้บริหารระดับสูง หรือว่าเราจะออกมาเพื่อทำธุรกิจส่วนตัว เราจะเอาความรู้และความสามารถนี้มาต่อยอดได้อยู่ดีโอเคไหมอ่ะประมาณนี้ใครสมัครเรียนค่ะสมัครที่ไหนพี่ลักหน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราวันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ